บางคนถูกหัวเราะเพราะส่วนสูง แต่สุดท้ายเขายืนอยู่บนเวทีที่สูงที่สุดในโลก สวัสดีครับทุกคน ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องรอยยิ้ม podcast วันนี้ผมมีเรื่องราวของผู้ชายคนหนึ่งที่เคยผอม เคยเตี้ย เคยถูกล้อจนไม่กล้ามองหน้าคนอื่น แต่วันนี้เขาคือฮีโร่ของทั้งประเทศ เขาคือนักมวยที่ไม่ใช่แค่ชนะบนเวที แต่เขาชนะหัวใจคนทั้งโลก วันนี้เราจะพูดถึง Mannypacquiao ตำนานนักชกจากฟิลิปปินส์เด็กยากจน ที่เคยขายขนมปังข้างถนน แต่กลายเป็นแชมป์โลกใน แปด รุ่นน้ำหนัก คนแรกและคนเดียวในประวัติศาสตร์ จุดเริ่มต้นของเด็กชายที่ไม่มีอะไรเลย Mannypacquiao เกิดในครอบครัวยากจนที่เมืองคิบาเว ประเทศฟิลิปปินส์ พ่อกับแม่แยกทางกันตอนเขาอายุแค่ สิบสอง ปี บ้านเขาไม่มีไฟฟ้า ไม่มีน้ำประปา ไม่มีเงินเรียนหนังสือ เขาต้องทำงานตั้งแต่เด็กๆ ขายขนมปังริมถนน เก็บขยะ หาเศษเหล็ก แลกข้าวกินวันต่อวัน และใช่ครับ เขาเตี้ยกว่าคนอื่น ผอมกว่าเพื่อน แรงน้อยกว่าคนทั่วไป เขาไม่ได้เกิดมาในจุดที่ดี แต่เขาเกิดมาพร้อมหัวใจที่ไม่ยอมแพ้ เขามักจะถูกล้อ ถูกแกล้งในโรงเรียน เฮ้ย มวยเหรอ เตี้ยอย่างนายเนี่ยนะ อย่าเพ้อเลย แต่เขาเงียบ ไม่โต้เถียง กลับบ้านไปฝึกชกกระสอบทรายที่ทำจากหมอนขาดขาด จุดเปลี่ยนสำคัญในชีวิต เขาเจอแรงบันดาลใจจากโทรทัศน์เครื่องเดียว วันหนึ่งเขาดูทีวีขาวดำเครื่องเล็กๆที่บ้านเพื่อน ในจอมีนักมวยคนหนึ่งยืนชูมือด้วยแววตาที่เปลี่ยนชีวิตเขา ถ้าวันหนึ่งเรายืนตรงนั้นได้บ้าง จะดีแค่ไหน เขาเริ่มฝึกทุกวัน ตั้งแต่ตีสี่วิ่งขึ้นเขา กลับมาฝึกซ้อมด้วยตัวเอง ไม่มีโค้ช ไม่มีเวที ไม่มีสปอนเซอร์ มีแต่ความเชื่อเล็กๆ บางคนมีครูฝึกเก่ง บางคนมีเงินทุน แต่เขามีแค่คำว่า
ความเชื่อ
พาเกียวขึ้นชกครั้งแรกเพื่อแค่ค่าข้าว ตอนอายุ สิบหก เขาขึ้นชกแบบสมัครเล่นค่าตัวคือ สอง ดอลลาร์ หรือประมาณ เจ็ดสิบ บาท เพื่อซื้อข้าวให้ครอบครัว เขาชนะ แล้วมีคนเห็นแวว แต่ไม่มีใครคิดว่าคนตัวเล็กๆแบบเขาจะไปไกลได้ เขาข้ามฟากไปอเมริกาสู่เวทีระดับโลก ช่วงหนึ่งในชีวิตเขาตัดสินใจบินไปสหรัฐแบบไม่มีอะไรเลย ไม่มีทีมงาน ไม่มีเงิน เขานอนในยิม ซ้อมหนักจนมือแตก จนในที่สุดเขาได้ขึ้นชกแทนคนอื่นที่ถอนตัว แล้วเขาก็ชนะน็อก ทุกสายตาเริ่มหันมามองแมนนี่ โลกไม่จำเป็นต้องพร้อม แค่คุณพร้อมจะลุกขึ้นไปบนเวทีหรือเปล่า กลายเป็นตำนานในประวัติศาสตร์มวยโลก เขาคว้าแชมป์โลก แปด รุ่นน้ำหนัก ชนะคู่ชกดังๆ อย่างออสการ์เดลาโฮยา ริกกี้แฮตตัน มิเกลโคโต เขากลายเป็นขวัญใจชาวฟิลิปปินส์ วันที่เขาชก ทั้งประเทศหยุดทำงาน ดูทีวี ร้านขายของปิดหมด เขาไม่ได้แค่เป็นแชมป์ แต่เขาคือแรงบันดาลใจของคนไม่มีต้นทุน แต่เขาก็ไม่ลืมรากเหง้า หลังจากรวยมีชื่อเสียง เขากลับมาสร้างบ้านให้แม่ แจกเงินให้ชาวบ้าน สร้างโรงพยาบาล สร้างโรงเรียนและสนามกีฬาในบ้านเกิด เขาลงเล่นการเมืองในฐานะวุฒิสมาชิก เพื่อเปลี่ยนประเทศจากความยากจนที่เขาเคยอยู่ ถ้าคุณเคยลำบาก คุณจะรู้ว่าความฝันของคนจนสำคัญแค่ไหน สรุปจากคนที่ถูกล้อว่าเตี้ย สู่คนที่ยืนบนจุดสูงสุด Pacquiao ไม่ใช่คนที่เก่งที่สุดในตอนเริ่ม แต่เขาคือคนที่ไม่หยุดซ้อม ไม่หยุดลุก และไม่หยุดเชื่อในตัวเอง คนตัวเล็กก็เปลี่ยนโลกได้ ถ้าใจไม่เล็กตามตัว ขอบคุณที่อยู่ด้วยกันในรอยยิ้ม podcast ตอนนี้นะครับ ถ้าคุณกำลังถูกหัวเราะ ถูกดูถูก อยู่ในจุดที่ไม่มีใครมองเห็น ขอให้คุณจำไว้ว่า ไม่มีใครห้ามคุณฝันได้ เว้นแต่คุณจะหยุดฝันเอง แล้วเจอกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ